ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ลุงพร้อมมาที่หัวสะพานมิตรภาพ3นครพนมคำม่วนครับมาก็ต้องมาบอกช้าง3ตัวนี้ก่อน วันนี้ก็ยิ่งใหญ่แล้วครับตามที่ท่านได้ทราบข่าวนะไม่ว่าจะเป็นทางสื่อวิทยุหรืออื่นก็ตามทางโซเชียลมีเดียก็ตามว่ามหาวิทยาลัยนครพนมของเราโดยทางท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุวิทย์ เลาหะศิริวงศ์ครับจะจัดให้มีการวิ่งมินิมาราธอนของนครพนมคำม่วนบนสะพานมิตรภาพที่สวยงามนะฮะประจำปี 2013 นะครับปีนี้จะยิ่งใหญ่มากน้อยขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวจะไปชมภาพบรรยากาศของบรรดานักวิ่งและแขกผู้มีเกียรติที่มาที่นี่ครับ
ใกล้ๆนี่ไงไปแล้วมันกลับมาได้มันเนี่ยเมื่อเราไป
นี่คือบรรยากาศแห่งความสวยงามของสะพานมิตรภาพ3นครพนมคำม่วนครับ และวันนี้วันที่ 10 พฤศจิกายน 2556 นะ ก็มีบรรดาพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับเหมือนกันทักกันมาเลยทีเดียวครับในการวิ่งมินิมาราธอนและก็หลายๆอย่างเดินด้วยนะครับเรื่องบางคนก็อาจจะไม่ได้เข้าร่วมในกิจกรรมแต่มาเดินข้ามสะพานเพราะสะพานสวยที่สุดครับเป็นเงินภาษีของบรรดาพี่น้องชาว ไทยทั้งหมดนะฮะ 1,700 กว่าล้านบาทครับสร้างให้ตรงนี้ เพื่อเป็นสายสัมพันธ์เชื่อมโยงระหว่างไทยลาวไปเวียดนามไปจีนฮะเพื่อการค้าขายนะครับแล้วก็มีกิจกรรมตรงนี้ทำเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยนครพนมแล้วก็จังหวัดนครพนมครับ วันนี้ดินฟ้าอากาศเป็นใจจริงๆครับภูสวยฮะ ท่านผู้ชมครับนี่ผมได้รับความอนุเคราะห์จากรถของมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่มาช่วยมหาวิทยาลัยของเรานะฮะ ก็ได้มีโอกาสนั่ง ขึ้นไปบนสะพานคนมาเยอะมากๆครับ ครับนี่ก็เป็นผู้นำเพื่อซึ่งในวันนี้ครับมีทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะฮะท่านเนี่ยฮะที่เห็นอยู่ในภาพนั้นนะนี่เวลานี้เป็นรถของทางท่านผู้ว่า แล้วก็มีทาง แขวงคำม่วนมีท่านโอไดสุดาพรมีทางท่านสมใจพิเศนวล แล้วก็มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของลาวนะฮะมาร่วมในกิจกรรมนี้เยอะเลยครับแล้วก็มีนักวิ่งจากลาวมาด้วยฮะ โอ้นี่มีนักเดินวิ่งจากลาวมาด้วยครับเดี๋ยวชะลอสักนิดนึง สบายดีนะน้อง มาจากไสเนาะ จากลาวบนระวังตกขัวนะคะเด้อ สวยงามครับ นี่ทิวทัศน์สวยงาม บอกได้เลยว่ามีที่เดียวในโลกครับ เพียงแค่คุณมาเดินข้ามก็มีความสุขแล้วนะฮะแล้วก็สะพานแห่งนี้มันจะทะลุไปถึงเวียดนามไปถึงเมืองกวางโจวหนานหนิงนะฮะซึ่งเป็นเส้นทางที่สามารถไปทางรถยนต์และถึงเลยประมาณ1,000 กว่ากิโลเมตรก็ถึงแล้วนะครับ ซึ่งคณะผมนี่เคยไปสู่มา2 ครั้งก็ เห็นว่าต่อไปนะการค้าการขายจากจีนก็จะมาผ่านตรงนี้แล้วก็ตอนนี้ก็มีมูลค่าในการค้าขายนี่เพิ่มขึ้นครับ นี่ครับคือทางหัวสะพานฝั่งลาวนะฮะที่มองไปฝั่งเราก็สวยไม่แพ้กันและวันนี้ทางลาวเขาให้เกียรติอย่างมากเลยครับในการปักธงทิวทั้งธงไทยธงลาวธงแดงนะฮะซึ่งก็ถือว่าทางลาวเขาก็ให้ความร่วมมืออย่างมากๆในการวิ่งมินิมาราธอนในครั้งนี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมโชคดีครับที่มีโอกาสได้เข้ามาที่ฝั่งลาวเพราะว่านักวิ่งเขาจะมาวิ่งกับตัวตรงฝั่งลาวนะถึงถนนหมายเลข13เลยนะฮะ ปีนี้ทางฝั่งลาวเขาให้ความร่วมมือดีมากเลยครับมีการปักธงไทยธงลาวธงแดงนะซึ่ง ทางผู้นำเขาก็มาร่วมในกิจกรรมนี้เยอะเลยนะฮะก็ถือว่า ในคราวต่อไปนะครับก็หวังว่าทางลาวคงจะจัดกิจกรรมอย่างเรานะฮะอย่างมหาวิทยาลัยนครพนมทำครับผมคิดว่าไอ้กิจกรรมตรงนี้ครับมันจะเป็นการเสริมสร้างทั้งความสัมพันธ์ความรักระหว่างกันทั้งไทยและลาวและการค้าการขายในอนาคตจะมีขึ้นนะครับต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยนครพนมเลยครับ
มาจากบ้านหัวหาดเด้อ
มาจากบ้านไหนเจ้า
ครับเป็นการมอบรางวัล นักกีฬาประเภทฟันรันระยะทางที่พวานแสงสกุล
ครับหลังจากที่
เด็กหญิงปนัดดาแสงจันทร์
นักวิ่งนะครับวิ่งมาถึงเส้นชัยครับก็มีการมอบรางวัลกันซึ่งในขณะนี้ครับทาง
เด็กหญิง วิศราเฟื่องแสง เด็กหญิงชดาพร
ท่าน รอง
เหลาแตง
สมใจเพชรศรีนวลครับ
เด็กหญิงปิยวัน
รองเจ้าแข วงคำม่วนนะกำลังเป็นผู้มอบรางวัลให้กับนักวิ่งนะ
โคตรกัน เด็กหญิงทันชนกสุวรรณ ท่านรองเจ้าแขวงแขวงคำม่วนนะครับ
ครับ และในวันนี้ครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านอดิศักดิ์เทพอาจนะฮะ
ทิพวรรณแสงสกุลจากเมืองโพชัย
ก็ให้เกียรติมา
ปนัดดาแสงจันทร์จากเมืองโพชัยเช่นกัน
เรียกว่าเป็นประธานในพิธีในวันนี้ด้วยนะครับเราครับนักวิ่งก็ไม่แพ้ใครครับมาจากโรงเรียนโคสิวิทยา
คุณเลยนะครับ เด็กหญิงปิยวรรณ โคตรกันนะครับโรงเรียนบ้านหนองปลาตองมาด้วยกัน
ธรรมะโคสิวิทยาจากป่าปาก ครับผม
ทันชนกสุวรรณนี่มาจากนครพนมของเรา
รายงานตัวชื่ออะไรครับ
อาจารย์เสรีพิมพ์ราช
ท่านรัฐาสุวรรณนี่นครพนมเหมือนกัน
ทีมเสรีพิมพ์ราชและนี่คือนักกีฬาคว้ารางวัลที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
นะครับที่เป็นพี่น้องกัน
ที่5ที่6
ที่ 5ที่
เด็กหญิงสุภาวดีคำรินจากสกลนคร
6 นะการวิ่งอะไรลูก ฟันลำนะฮะครับระยะสั้นนะฮะเก่งมากเลยทีเดียวนะครับ
และเด็กหญิงอาภัสราสิงห์ จากโรงเรียนบ้านหนองปลาตองครับ
อันนี้ก็โค้ชจากขอนแก่นครับอาจารย์
ขอนแก่นโอ้มีโค้ชมาด้วย โอ้ครับผมครับ จะเก่งไม่เก่งอยู่ที่โค้ชเนาะ <laughs> โอเค
ของผมเข้าที่หนึ่งหลายคนครับของ
โอ้เหรอครับ โอ้ครับเดี๋ยว
อบจขอนแก่น
ครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงจะได้ไปรู้จักกันนะฮะ
ต่อไปเป็นการมอบรางวัลประเภทมินิมาราธอน หญิงนะครับอายุ 60 เวทีประเภท
นี่มาจากเรียนพระธาตุขามแก่นนะครับจากสาวขอนแก่น
มินิมาราธอนหญิง 60 ปีขึ้นไป
น้องเป็นสาวขอนแก่นนะครับ
อันดับหนึ่งนะครับคุณลำชีสิงห์ทอง
นี่มาแข่งที่นี่โอ้โหคว้ารางวัลเยอะเลยนะรางวัลที่
ชมรม
1 เลยนะครับ
บุงกาหลวงนครราชสีมา
ที่ 1ประเภทอะไรคะ
สุภารัตน์พันอาราม
โอ้โหสุดยอดเลยนะ
ชมรมอุทยานสวรรค์นครสวรรค์
ไม่ใช่ธรรมดานะครับ อยู่ที่โค้ชเลยนะฮะ
นะครับท่านได้
อันนี้
นี่
เวลา 1
รางวัลที่
นี่เท่าไหร่ครับ ที่ 2เลยฮะฟันลำนะฮะ ครับผมที่เท่าไหร่คะ
ชั่วโมงหรือเปล่า 0.4 นาที
ที่ 1ไม่นี่เลยโอ้โหสุดยอดเลย
ไม่ใช่1 นาทีนะที่1 กิโล
What's your name?
นางสุภารัตน์พันอาราม
โอ้โหเก่งฮะสาวขอนแก่นไม่ธรรมดานะครับ
นะครับคุณนภา
สุดยอดเลยครับนี่คือ
นันทโอสถจากนนทบุรี
ปริศนาครับเข้าที่อะไร
ครับผม
มิส
เข้าที่สอง
ที่ 2ใช่ไหมคะ
ซาโนรา
และเนี่ยครับที่เท่าไหร่ครับ
โคเรน นะครับจากอิลลินอยส์ USA
ที่ 2 เหมือนกันนะและนี่แหละครับ
Congratulations
ที่ 1 เลยนะครับสุดยอดนะครับคว้ารางวัลที่ 1 หลายรางวัลเลยทีเดียว
แสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณวาลียงนาคครับชมรมส่งเสริม
สุดยอดขอบคุณนักกีฬาจากขอนแก่นนะครับ
สุขภาพจันทบุรีนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับโค้ชครับ
การนะครับอายุไม่เกิน
Really
Yeah.
12 ปีชายนะครับ
number one
นี่ที่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับมาจากไนจีเรียนะครับเรียกว่า
ร่วมถ่ายรูปนะครับ
ครับมาจากไนจีเรีย
หากินทั่วโลกเลย
ไนจีเรียไม่ใช่เคนยา
ท่านพนักงานครับดูเหมือนว่าของเรานี่มันจะอินเตอร์นะ
ครับ ครับอินเตอร์ฮะมีตั้งหลายประเทศ
ตั้งแต่เช้า ใช่ไหมฮะ
มีหลายประเภทแล้วก็หลายประเทศที่มาร่วมแข่ง แล้วที่สำคัญมาจากหลายจังหวัด และที่สำคัญก็คือมาจากพี่น้อง ทางคำม่วนหรือสปป.ลาวมากันเยอะเลยครับ มาร่วมกันเพื่อสร้างมิตรภาพและความสัมพันธ์ร่วมกันครับ
13 ถึง 15 ปีนะครับ
ท่านผู้ชมครับมันเป็นความยิ่งใหญ่มากๆครับที่มหาวิทยาลัยนครพนมของเราได้จัดกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมาครับ
ลำดับที่ 5 เด็กชาย สุภชัย ดวงฤดีนะครับชมรมนครขอนแก่นนะครับ
เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้ได้เห็นภาพแล้วนะว่า
ลำดับที่ 6 เด็กชายอมรเทพนานาโพล
นักวิ่งที่ชนะเลิศมาราธอนนะฮะคือ
ชมรมวิ่งวานอนนะครับ
วิ่งระดับมาราธอนมันจะมีหลายระดับครับมีมาราธอนมีมินิอะไรต่างๆนี่เข้ามาจาก
ลำดับที่ 8 เด็กชายสุรวุฒิว่องไว โรงเรียนมุกดาหาร
ไนจีเรีย
ลำดับที่
ไนจีเรีย What is your name
9 นายธนชัยโพเกต
ฮะ
โรงเรียนธาตุนารายณ์สกลนครนะครับลำดับที่ 10เด็กชาย
คือเราฟัง เจน
พิชานนท์
นิเฟอร์เหรอนี่เป็นนักวิ่งที่ชนะเลิศเลยนะฮะ
เขามอนะครับโรงเรียนแก่งคอยวิทยานะครับ
สุดยอดมา วิ่ง
เชิญครับทั้ง10 ลำดับครับ
ระยะ overall 42 กิโลครับผม ครับสุดยอดและที่สำคัญสวยด้วยครับ
ลำดับที่ 1ครับเด็กชายจินทัศน์ สอนสุดนะครับจากชมรมจิตลำดับที่
โอเค เนี่ย
2
สวยไม่สวยขนาดไหนครับนักวิ่งประเทศไทยของเราต้องขอกอดเลยนะครับเนี่ยโอเค shake hand โอเค นี่คว้ารางวัลที่หนึ่งไปเลย
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับถ้ายังไงแล้ว ผมคิดว่าตามที่ผมได้ไปคุยกับหลายๆที่แล้วนะนักท่องเที่ยวก็มาอะไรก็มาวันนี้ผมเดินมาเจอสาวสวยคนนี้พอดีแล้วนะฮะก็เลยอยากทักทายสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ธนพรคุณเพิ่มค่ะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการทททสำนักงานนครพนมค่ะ
อ๋อค่ะ ไอ้ตรงนี้กิจกรรมตรงนี้มันจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวยังไงคะ
อย่างน้อยๆที่สุดนะคะ ก็มีคนรู้จักจังหวัดนครพนม เพราะว่าเป็นจังหวัดที่มีสะพานมิตรภาพไทยลาว3ที่สวยที่สุดในประเทศไทยค่ะ
ใช่ไหมคะ
สวยที่สุดค่ะ แล้วก็เป็นจังหวัดที่มีความสุขที่สุดในประเทศไทย
ครับผมคือนครพนมเขามีอะไรให้คุณได้ครบทุกอย่างอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าคุณจะจัดสรรอะไรให้เขาแค่นั้นเองนะ
ถูกต้องค่ะ
สะพานสวยไหมครับ
สวยค่ะ สวยมาก
สวยเหมือนคนพูดเลยนะคะ
วันนี้เดิน ทั่วสะพาน
ครับผม
สวยจริงๆค่ะ
ครับผมครับและที่สร้างสีสันให้กับการวิ่งที่นครพนมในครั้งนี้ครับนี่ไงครับมิสเตอร์คนนี้เลย What is your name?
ผมเล็กน้ำพองครับนักวิ่งสีสันแฟนซีแห่งประเทศไทยจาก Forerunner ครับ
คุณมีอะไรแสดงออกมาเลย
ได้เลยครับ ก็แค่นี้ไม่มีอะไรมากเลย
เชิญนะครับ คุณจารีธรรมโสพล
แค่นี้ครับ ของ Forerunner ครับ ขอบคุณครับที่ได้มาสร้างสีสันให้กับชาวนครพนมครับผม เป็นครั้งที่2และที่3ที่4จะต่อไปครับ
ครับเบญจมาศถ้าจัด
โดย Forerunner ถ้าจัด
ขึ้นเลยครับ
อยู่แล้ว
คุณสุชาติสกุลกล่อม
วันนี้ครับคนที่
คุณธนงพระภูมิจำนง
ทุ่มเทให้กับงานเลยฮะทั้งหมดที่เห็นอยู่ในเวลานี้ครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมของเราด้วยนะ
คุณอริยะเลิศสงครามและคุณประเสริฐคุ้มครอง เชิญครับนักกีฬา 10ท่านนะครับ
แล้วก็บรรดาท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาจากเมืองลาว
จากสิบเอกชำนาญชลบุรีครับ
ท่านผู้ว่าครับเป็นไงครับบรรยากาศปีนี้เป็นยังไงครับหลังจากที่คุยกันแล้วเมื่อเช้าเป็นยังไงครับ
คุณนิดอุ่นสวัสดิ์ชมรมภูเขียวรันนิ่ง
ครับน่าดีใจฮะผู้คนมากันมากมาย
คุณเสน่ห์สุทธิประภา
แล้วก็ทุกคนก็ประทับใจ
จากจังหวัดร้อยเอ็ด คุณสุชาติสกุลกล่อม
เมื่อกี้ขึ้นไปมอบรางวัลแล้วลองถามดูว่า
ชมรมบางแสน
เป็นยังไงบ้างเขาต่างคนต่างประทับใจเรื่องอากาศ
คุณธนงพระภูมิจำนงชมรมเมืองแก้วมุกดาหาร
เรื่องสถานที่ของเราฮะแล้วก็ความที่
คุณอริยะเลิศสงคราม
เรามีน้ำจิตน้ำใจจัดงานมิตรไมตรี
ธกส. กาฬสินธุ์ และคุณประเสริฐคุ้มครองชมรมภูเขียว
คนนครพนมและขอบคุณ พี่น้องประชาชนทุกคนด้วย
รันนิ่ง 10ท่านนะครับ
มาเยอะทุกคนผมไม่ถามแล้วมีความสุขมากท่านมีแนวคิดยังไงครับในการที่จะส่งเสริม
รับมอบรางวัลเสร็จก็เดี๋ยว จัดภาพสวยๆบันทึกภาพกับท่านรองเจ้าแขวงคำม่วนนะครับ
โดยเฉพาะการจัดสรรงบประมาณมาจัดในปีต่อไปครับ
ครับปีหน้าเนี่ยคงต้องจัดให้ยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับ
สำหรับรางวัล มินิมาราธอน
แล้วก็
ชายอายุไม่เกิน 49 ปีนี้ครับ
ประชาสัมพันธ์ให้วงกว้างกว่านี้ น่าจะพัฒนาเป็น วิ่งมาราธอนนานาชาติได้ต่อไปเหมือนกับที่
ลำดับที่ 4มินิมาราธอน
พัทยา
รุ่นอายุไม่เกิน 39 ปีชายนะครับท่านยังไม่มารับรางวัล
มาราธอนจัด กรุงเทพมาราธอนจัดเนี่ยได้รับความ มีชื่อเสียงทั่วโลกนะ
ลำดับที่4 มินิมาราธอนชาย
ญี่ปุ่นที่ Japan ก็จัด มีชื่อเสียงเพราะฉะนั้นเราต้องประชาสัมพันธ์ให้ต่างประเทศได้รับรู้นะ
อายุไม่เกิน 39 ปี ยังไม่มารับรางวัล
อินเทอร์เน็ตหรือทาง
ติดต่อเจ้าหน้าที่เลยครับ
โอ้สำคัญท่านผู้ชมครับนี่ท่านผู้หมวดอนันต์ อยู่อายุเท่าไหร่แล้ว แต่ว่าคนนี้เขา70 ปีนะ ยังแข็งแรงสุดยอดเลย number one man
มาราธอน หญิงนะครับรุ่นอายุไม่เกิน39 ปีต่อเลยนะครับ ท่านแรกนะครับคุณ
ครับในขณะนี้ครับทางท่าน
วัฒนรดาบุญกาวินจากบางปูใหญ่สมุทรปราการ
รองศาสตราจารย์ดร.สุวิทย์เลาหะศิริวงศ์ครับกำลังมอบถ้วยรางวัลให้กับนักกีฬาที่เข้าเส้นชัยนะครับซึ่งปีนี้เรียกว่าเยอะจริงๆครับท่าน
ท่านที่สองนะครับคุณอ๋อยรามเกียรติ์ ท่านที่สามคุณกิ่งกมลพุทธบุญ จากอำเภอเสนาจังหวัดอำนาจเจริญ
อธิการ ก็ทำงานหนักครับแต่ว่าก็มีความสุขผมเชื่ออย่างนั้นครับ
ท่านที่สี่คุณภาพรชัยขันธ์อำเภอปราปากนครพนมและท่านที่
ครับ
คุณธนาทิพย์ดีฉิน อดิศรวัฒน์ฝ่ายพลแสน
และที่เห็นอยู่ในภาพในเวลานี้ก็คือท่าน
อนบจำพลู
ขวาศรีสมพักครับพัวพันต่างประเทศแขวงคำม่วน
พงศธรวัฒนะไพบูลย์กุล วัช
แต่เบื้องหลังของความสำเร็จทุกอย่างคนนี้ครับสุรพงษ์ตรงประเสนครับ
ท่านอำนวยพร พร้อมคณะนะครับที่ถือว่าเป็นผู้ดูแลสถานที่
คณบดีของวิทยาลัยธาตุพนมนะฮะ
ทั้งหมด ภายในบริเวณด่าน ภายในบริเวณสะพานมิตรภาพสามนครพนม
นี่ครับทุกอย่างอยู่ที่คนนี้เลยนะครับ
คำม่วนแห่งนี้นะโดยจัดที่พักสำหรับปีนี้เป็นต้นไปนะครับจัดที่พักให้อยู่ด้านนอกโดยได้เตรียมพื้นที่เอา คุณ
และในเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของสุขภาพนะครับทางโรงพยาบาลนครพนมของเราก็จัดหน่วย EMS ครับมาพร้อมให้บริการ ถ้าหากว่ามีการบาดเจ็บในระหว่างวิ่ง
รันเนอร์ท่านรองเพื่อนที่เรา
ครับนักวิ่งก็จะมีทั้งคนไทยและต่างชาติอย่างที่เห็นนะนี่เป็นรุ่นอายุ 70 ปีขึ้นไปนะครับอย่างที่ได้พูดกันแล้วเมื่อกี้ได้คุยกันแล้วนะฮะสุดยอดเลยครับแล้วก็เห็นทุกปีครับสำหรับกลุ่มนี้เนี่ยเมื่อไหร่จะไปบ้านเก่าก็ไม่รู้ครับ แต่ไปไม่ได้เพราะว่าเขาแข็งแรงมากแล้วเนี่ยใช่เปล่าใช่เปล่าเดี๋ยวขอเสียงหน่อยสู้ไหมสู้ไหม สู้ไหมสู้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับนี่คือมิตรภาพสองฝั่งโขงครับทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางแขวงคำม่วนท่านก็มาร่วมงานด้วยครับเป็นมิตรไมตรีที่ดีวันนี้อยากจะฟังความรู้สึกของทางท่านสมใจเพชรศรีนวลนะครับว่ามาร่วมงานวันนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
เห็นว่าการจัดงานชุดนี้นี่ได้ดีหลาย จะต้องได้ขอแสดงความขอบใจนำทางมหาวิทยาลัยนครพนมที่ได้ มีการจัดงานข้าพเจ้าเห็นว่าใช้เวลานี่ก็บ่หลายเนาะเวลาแป๊บเดียว แต่สามารถดึงดูดเอา ผู้เข้าร่วมนี่ทั่วประเทศไทยเห็นว่ามีความคึกคืนอลังการเป็นการดี
โอ้สวยๆทั้งนั้นเห็นไหม
คณะสาวๆเหล่านี้นี่มาจากไหนคะ โอ้สาวกรุงเทพอย่างนี้เหรอคะ มีหน้าละสวยกว่าคนแถวนี้นะคะ มาที่นครพนมแล้วเป็นยังไงคะ
สนุกดีค่ะ
แล้วครับได้คว้ารางวัลอะไรได้เหรียญทุกคนเลย ปีหน้าถ้าเราจัดนี่มาใหม่ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ อ๋อเพราะอะไรถึงอยากจะมาใหม่คะ
ได้กำลังกายออกกำลังกายแข็งแรง
เลยครับผม
เขามาเอาตังค์ทุกปีรู้ไหม
ใช่ไหมฮะโอ้มาคว้ารางวัลทุกปีเลย
อากาศดีมากเลยค่ะ
แล้วคนนครพนมเป็นยังไงคะ
น่ารักดี
อ๋อละ
เคยมาส่งท่านรองประจักษ์จิต
อ๋อเหรอผม
มาส่งท่านผู้ว่านี่ด้วย
ครับผมอ๋อแล้วนี่โอ้โหสวยจังเลยนะเนี่ยดาราหรือนักวิ่งคะเนี่ย อ๋อนางสาวไทยเลยเหรอครับอุ้ยอย่าหลบสิคะเนี่ยให้แฟนทีวีได้ดูชื่นชมเลยชื่ออะไรคะ
ชื่อจ๋อมค่ะ
น้องจอมมาจากไหนคะ
มาจากกรุงเทพค่ะ
โอ้ครับผมเพิ่งประกวดนางสาวไทยมาใช่ไหมคะ
อยากเป็นนางงามมิตรภาพค่ะ
อ๋อ สุดยอดเลยนะครับ ก็รู้อยู่แล้วอีตาพร้อมเนี่ยนะครับถ้าเห็นสาวสวยๆแล้วผมจะไม่ให้ผ่านไป ต้องมาคุยกันหน่อยนี่สาวคนนี้เมื่อกี้คุยกันแล้วนะฮะชื่ออะไรนะครับอีกที น้องจอมครับเป็นคนที่
จริงๆเกิดที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะแต่ว่าไปทำงานที่กรุงเทพค่ะ
มีหน้าเหรอเธอบอกว่าสวยคนมาจากกรุงเทพแต่ดูแล้วลักษณะยังไงก็หวานเหมือนคนอีสานนะคะ โอ้ไปทำอะไรมาเที่ยวได้ประกวดได้มงกุฎมาคะเนี่ย
จริงๆอยากเป็นนางงามค่ะแต่เขาบังรถใหญ่
ก็แล้ว <laughs> ก็เลยมาโจในวันนี้ครับมีความสุขไหมครับมาที่นครพนม
ค่ะ ขอถ่ายให้หนูหน่อยนะคะ
เมื่อกี้ก็ถามแล้วบอกว่าต้องมาอีกใช่ไหมคะ ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราช่วยกันเป็นเจ้าภาพครับไหนๆก็เราได้รับการยกย่องว่าเป็นเมืองแห่งความสุขที่สุดของประเทศไทยก็อยากให้เพื่อนบ้านของเราพี่น้องที่มาจากต่างจังหวัดมีความสุขด้วยใช่ไหมคะ นี่ไงครับท่านผู้ชมครับเรียกว่าคนจัดในเนื้อหอมเลยวันนี้นะฮะ ไม่ค่อยได้เห็นภาพอย่างนี้ครับนี่คือสาวๆจากกรุงเทพแหละครับและคนที่ยืนกลางนี่คือทางท่านรองศาสตราจารย์ดรสุวิทย์เลาหศิริวงศ์ครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมวันนี้เป็นยังไงครับ
ครับสำหรับ มาราธอนนานาชาติมหาวิทยาลัยนครพนมคำม่วน 2013 ปีนี้ ผมคิดว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับเรามี คนมาร่วมรายการเยอะมากนะครับแล้วก็ มีพี่น้องนักวิ่งจากทั่วประเทศมาร่วมรายการรวมทั้งมีนักวิ่งต่างชาติอีกจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ ก็มหาวิทยาลัยนครพนมก็รู้สึก ยินดีแล้วก็ขอบคุณนักวิ่งทุกๆท่านที่กรุณาให้เกียรติ มหาวิทยาลัยนครพนมนะครับถึงแม้ว่าการวิ่งของเรานี่เงินรางวัลหรือ อะไรทั้งหลายอาจจะยังไม่สมบูรณ์มาก แต่เราพยายามปรับปรุงทุกปีครับ ก็หวังว่าปีหน้าท่านทั้งหลายจะกลับมาอีกนะครับ
มาไม่มาคะ มาไม่มา เพราะจังหวัดนครพนมเป็นเมืองแห่งความสุขที่สุดของประเทศไทยนะคะ เอาใช้หน่อย เอาใช้